ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับผม
ขนาดยี่สิบขึ้นมาได้กระติ๋วเดียวอะ
มา
ทีเดียว
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งในส่วนของ
เราก็จะมาติดตั้งนะฮะ
มุ้งลวดนะฮะ ไปเดี๋ยวผมยกเข้าไปให้
มุ้งลวดเนาะนะครับนี่มันมันมีแล้วนะเนี่ย
พี่นายเข้าไปเลย มีแล้วใช่ไหมพี่นาย
เดี๋ยวผมไปเอามีดมา
อุ้ยทับมือพี่บ่าว
เดี๋ยวผมไปเอามีดมาตัดเนาะ
ไป
วินาทีที่ผ่าน
ในส่วนที่มันเกินออกมา
อือฮึ วินาทีสำคัญ เริ่มติดมุ้งลวดให้กับห้องน้องๆ กล้องสั่นนะพี่ผมวางกล้องแป๊บหนึ่งนี่รับชมอยู่มุมนี้
คุณแม่วารุณีส่งเอ่อคัตเตอร์มาให้หลายอย่างนะสองสามตัวด้วยเนาะหาไม่เจอ
เฮ้ยไฟว่ะ
หาย
อยู่ๆไฟติดเอง
ฮะ
ไฟติดเอง
ฮะเดี๋ยว
เขาเปิดไว้เหรอ
ไม่ไม่ไม่พ่อของน้องมาทักทายเรา
เนาะโอ้
ใช่
ผมมาติดมุ้งลวดเฉยๆครับอืมอันนี้เขาเขาถอดแล้วก็ใส่ไม่เป็นหรือเปล่า
อ่ะขออนุญาต
ไม่เอา
ขยับน็อตลงก่อนปะอ๋อนี่มันให้ตัวได้
เหล็กก็ล่วงแล้วเด้อวันนี้วันพระ
ห้องไหนนั่น
ไอ้นี่อยู่อย่างนี้นะ
จะเฮ็ดหยังก็ให้ดีๆเด้
นี่อยู่อย่างนี้ไอ้ตัวนี้มันต้องประกบกับฝั่งนี้
อ
อือฮึ
มันจะแนบกับฝั่งนี้อืมเราต้องตัดเนาะ
มันต้องมันต้องแนบตัวนี้
ที่บ่าวบอกว่าจะติดไม้
ใช่ครับ
ตัดดีกว่า
เรียบร้อย
ติดแล้วติดเครื่องแล้วโรงส
นี่หลังปิด
ี
น้องไอ้มาถ่ายรูปให้หน่อย
ตอนนี้โรง
หลังอะติดไม้แล้วหลังอะ
โรงสีติดเครื่องแล้ว
ไหนมีดเรา
ฮะมีนี่เลยเหรอ
อืม
ต้องแปลความหมายแก
อุ้ย
แรง
เอา
มือ
เงิน
มือบ่
หลังไม่ติดไม้หลังมาติดไม้ไว้ก่อน
เลย
พอดีว่าคัตเตอร์ของเราหาไม่เจอ เลยเล่นมีดไปเลย อืมอุ้ยอะไรวะ
โอ้
ไปกรีดหำกันนิดหน่อย
มีแต่ตัดหน้านะ
สวัสดีครับผมเดี๋ยวดูพี่นายกับกัปตันก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ใช่
มันไอ้นี่มันต้องอยู่ขอบนี้ใช่ไหม
ใช่
สกลคอฟฟี่เชฟแคมป์
อ๋อ
อืมใส่เลยใส่ได้ไหมใส่เลยนี่นี่ร่องของมันเนี่ย
ใช่ใช่เวลาเราดึงไปมาแบบนี้เนาะ
เนาะ อืมจริงๆเขาทำร่องเผื่อไว้อยู่แล้ว ใส่ข้างบนก่อน
ผมไปดูให้
แม่นี่ผมทาบดู
อืมนี่ใช่ไหมอ่าร่องนี้ก่อน
เออราคาปะเอามาเสียการค้า
แล้วสุ่มแล้วสุ่มอ่ะ
อืม
สั่งกาแฟโดน
เสร็จแล้ว
อืม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เอ้า
ฮะไม่ถึงนาทีเลย
ใช่
อืม
เออ
เอ้ย
ไปห้องต่อไปเลยไหม
อืม
อืมมันมันแน่นเกินไหม
ไวเกิน
ก็ปิดปิด
มันต้องผ่อนออกไหม
ปิดมุ้งลวด
ล้อมันอะ
ผมว่ามันได้อยู่นะ
เออ
อืม
ไม่เสร็จแล้วปะ
ลื่นอยู่
เลื่อนอยู่นะ
ตรงนี้อันนี้ไหม หรือว่าตัดตรงนี้ออก
อาจจะต้องตัดยางนี่ออกนิดนึง
อืม
กันไกรมีไหมกันไกร
ไม่มีเลย
ถ้ามีมีดเล็กเอาถอดออกมาไหม
อืมตัดตรงนี้ ตรงข้างบนเนาะ
เออ
นี่เราตัดอย่างนี้ก็ได้นี่หรือเปล่า
บากนิดหน่อย
บานแรกนะคะทุกคนก็ติดตั้ง
บากนิดหน่อยเนาะ
ใช้เวลาติดแค่สิบวิเองครับ
เข้าไปเรียบร้อย อือฮึ
บากบากก่อนเนาะเอาออกมา เดี๋ยวบาปก่อน พอดีว่าตรงไอ้ตรงยางมันเนาะมันไม่แนบเท่าไหร่เดี๋ยวยุงเข้าอืมออกไม่ได้ใช่ไหมได้อยู่เนาะนี่เราก็จะตัดในส่วนที่มันเกินออกมาเนาะ
อืม ใช่
อืมกัปตันจะจับนะ
ไม่ต้องใช้ไขควงเลย
ทำไมบ้านเรามันไม่มีสีดำๆแบบนี้อะหรือมีเหรอ
มี
นี่บ้านผมก็มี
ของเรามันเป็นกำมะหยี่
อ๋
กำมะหยี่
เป็นพรม
อ
กำมะหยี่หรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่กำมะหยี่เนาะนี่ตัดออกเลยเนาะ
ตัดออกเลย นิ้วอะตัดออกเลย
ตัดนิ้วเลยเหรอ
เมื่อกี้ก็ลองปิดเปิด FC ดูแล้วนะ
ได้เนาะ
ว่าผ่าน
จะได้
เพราะว่าล้อมันมีเป็นคล้ายๆสปริงเนาะขึ้นลงเราสามารถอันนั้นได้เลย
ไอตัวนี้เขาก็ทำมาเผื่อใส่มุ้งลวดเนาะ
FC ดู สมมุติเราเกะกล่องมาปุ๊บ
วินาที
ยกขึ้นติดตั้งปึ๊บ
ได้ไหมน่าจะได้อยู่ ผมช่วยไหม
อืม
ถ้าไม่ได้ผมนี่แย่นะเมื่อกี้นี้
อ่าเสร็จแล้ว
เมื่อกี้มันขัดเนาะขัดตรงนี้เนาะ
ใช่ ลื่นเลยทีนี้
ทีนี้ พอเราออกลื่นเลย
อืม
เออดีเลย
สมมติเราอยากเปิดฝั่งนี้ อะ เปิดไปเราก็เอาหน้าต่างตัวนี้ไปปึ๊บ
อ่ะ อืมแล้วก็เลื่อนตัวนี้มา
ปึ๊บแล้วก็ปิดตัวนี้มา
อ่า
แน่แค่นี้
อ่า ได้เหมือนกัน
ไปห้องต่อไปเลยดีกว่า
ไอ้ปกติมันมีอันเดียวใช่ไหมตามบ้านทั่วไปก็มีอันเดียวเนาะ
อันเดียวอันเดียวเลื่อนไปซ้ายขวา
ใช่
เพราะหน้าต่างเราเปิดทีละสองบานไม่ได้ไง
เออ อ่า ไอตัวนี้ยางตัวนี้มันก็กันไว้นี่เนาะ
นอกจาก
กันแมลงกันฝุ่น
นอกจากจะบานใหญ่ๆอ่ะจะ
เออ
ไปลุยห้องต่อไปเลยดีกว่า
มีสองอันนะ
โอเค
ไปห้องต่อไปนะครับผม
ก็
ไป FC
งานเดินต่อเนื่องนะ
ไม่ได้ใช้เลยเนาะไขควงของมามานี่
ใช่ ไม่รู้ว่ามาทำไมเลย
นั่นน่ะสิ
ผม
เฮ้ย
ผมไม่น่าพูดเลยว่าต้องเอาไข่ควงด้วยเนาะ
เราต้องทำให้ได้สองคลิปหรือเปล่า
หืม
คลิปเดียวเลยเนาะยาวๆเลย
ใช่สิบนาทีเลย
อ่ะ FC คลิปเดียว
ห้องนี้จะพิเศษนะใช้สองอันนะครับ
อ๋อห้องนี้ผมว่าจะยกเตียง หัวเตียงมาชนฝั่งนี้อยู่นะ
เลื่อนมาฝั่งนี้บอก
เออเพราะว่าเห็น FC คอมเมนต์มาอยู่
เดี๋ยวขอเปิดไฟหน่อยนะ
แฟน
โอ้แสงขึ้นมาเลย
อืม
อยู่กันมาหกสิบปี
ประมาณนะ
น้อยดูมุมกล้องให้ด้วยนะ
อืม
ปึ๊บ
เดี๋ยวให้
ตัดเหมือนเดิมก่อนเนาะ
ได้ป่ะ
ได้อยู่
เฮ้ยล้มนะ
เรากะเอาเลยเนาะรอบนี้
เออ
อย่าเข้าใจมาเลย
เพราะว่าเรารู้แล้ว
คนเรื่องมันอ่านจบแล้ว
เดี๋ยวเปิดเพิ่มแสงก่อนด้วย
อืมอ่ะซื้อเลย
อืม
เรื่องอ่านจบแล้ว
ถ่ายรูปไปหน่อย
เจ็ดสิบปีแล้ว
บัง
มานี้ไหมเวียน
ลึกเกินไป
นี่เนาะ
ประมาณนั้น
ไม่คือความเห็นชั่วโมง
เอานิดเดียวก็ได้ เออพอประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวนะถ้าผมตำรวจตำรวจหมูหมูก็เลยยังไง
เขาทำคุณมอแล้วเขาได้กิโล
อันนี้เป็นยางเนาะ เดี๋ยวผมหันไปให้ก็ได้
หึได้ไหม
ใช่
เขาด่าได้เลย
เขาไม่ทำไม่เยอะ
FC ดูใช้เวลากี่นาที ยกขึ้นปึ๊บ
ปุ๊บปั๊บอ่ะ
ปึ๊บ
ผมแหกให้อ่ะ
มันต้องแบบนี้โทษนะโทษนะปึ๊บแบบนี้อ๋อมีหวีติดอยู่
เราก็จะ
เอาออกก่อน
อืม
แข่งเลยนะ
ยัดเข้าไปในร่อง
อืม
ปึ๊บ
นะครับการฟัง
ปึ๊บ
แต่ไม่เป็นไรเราจะ
แล้วก็ กดปึ๊บปิดเปิดปึ๊บ
เอาอันนี้ออกไหมฉลากเนี่ย
ปึ๊บ ได้นี่เสร็จแล้ว
ในพื้นที่น่าจะมี
ไป
ไม่ได้
น่าจะมีที่อยู่นะ
เดี๋ยวเลย
เรียบร้อยไปตัวที่สอง
อือฮึ
อืม
บานที่สองให้
ร้อย
นี่
จีก็เรียบร้อยนะคะ
กัดอยู่มุมนี้เลยเนาะ
ทั้งหมดมีอยู่สามบานเนาะที่ต้องใส่มุ้ง
ลงตัว
อืม
ลวดนะคะทุกคน
โอเค
เปิดระบายอากาศด้วยเนาะ
ต่อไปจะเป็นด้าน
เรียบร้อย
โอ้โ
นี้นะครับ
มันเร็วจังเลย
ห แจ๋วมากเลย
ไวมากเลย
ผมนึกว่าต้องใช้เทค
ไขควงเขาตั้งไว้เรียบร้อยเลยเนาะ
เอ่อ
ตัดตัวต่อไป
สติกเกอร์เดี๋ยวให้น้องมาลอกเอาเนาะ
อ่ะฮะ
อืม
เดี๋ยวเราลอกก็ได้
ฮะ
คนจนนี้ก็เธอมีสิทธิ์มีสิทธิ์
โอเค
อย่าเลย
ตกใส่แต่อย่างเดียวเลยพี่ใหญ่
ไอ้ตัวนี้ยางเหมือนมันหลุดออกเนาะ
หันหันหัน ไปยืนฝั่งนี้ดีกว่า
ยัด
เดี๋ยว FC งงอยู่ว่าเรากำลังทำอะไร
อือฮึ
อืม
อืมตัดอันที่สามครับ
ตัดยางออก
ซึ่งเป็นอันสุดท้าย
อือฮึ
คลิปนี้ใช้เวลาติดตั้งมุ้งลวด กี่นาทีละ
เจ็ดครึ่ง
เจ็ดครึ่ง
อาจจะได้แบบ
อันนี้เราตัดช้าๆนะเนี่ย
อันสุดท้ายกำลัง
เหรอ
ถ้าเราทำแบบรวดเร็วเนี่ยประมาณสามนาทีเสร็จ
ตัดนะครับ
อืม อ่ะของโน้น
ฟึบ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 
อะไรอ่ะ
ที่ว่าวันนี้ก็ดูปลาไม้ให้อยู่นะ
นี่ นะ
มุ้งลวดแต่มุ้งลวดจะ
วินาทีสำคัญเริ่มติดมุ้งลวดให้กับห้องน้องๆเนาะ
อะไรกงเมื่อกี้นี่
Ya,
อ๋อ มันดิ้นพันนิดหน่อย
ini
เมื่อกี้จะออกห้อง
ya.
ก็ขอบพระคุณเนาะ
ครัวแล้ว
FC ที่เมตตานะบ้านน้องๆนะครับผม
Ya, ini ya.
เรียบร้อย
ปึ๊บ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 แบบนี้ ขออนุญาตขึ้นที่นอนนะ
อืมขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เอ้ยเป็นอย่างเดียวซื้อขโมยไปบอก
ผมต้องช่วยไหม
อืม ได้อยู่
นี่
มาขึ้นมาก็ได้
ติดไม่ยากเนาะ
อืม
กดล้อเข้าไป
บังไหม
ฟึบฟึบเสร็จแล้วฟึบ
อืม
อ้าว
เลื่อนไปซ้ายขวาฟึบฟึบฟึบ
ไวมาก
อืม
เสร็จเรียบร้อยนะคะครบทั้งสาม
เรียบร้อย เลื่อนไป ฟึบเรียบร้อย
เรียบร้อย
อือหือ
ไอ้นี่มันตกไหมเนี่ย
นี่เลยตกมาตรงนี้
อันนี้ตกร่อง
ตัวนี้การใส่นี่ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะ
นี่เสร็จแล้วครับ
ติดใส่ก็เสร็จเลย
นี่ฮะอัปเดตล่าสุดครับ ติดมุงลวดให้บ้านน้องๆ ครบทั้ง 3 อันแล้วเนาะ
เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันตกร่อง
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับ
อ้าว ตกล่องดังนั้น
สวัสดีครับ